สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูเรื่องของ conditional formatting กันนะคะคำว่า condition เนี่ยนะคะ แปลว่าเงื่อนไขคำว่า format แปลว่าจัดรูปแบบนะคะ เพราะฉะนั้น conditional formatting ก็คือเป็นการจัดรูปแบบภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดนะคะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าเราจะจัดรูปแบบข้อความหรือจัดรูปแบบเซลล์เนี่ย ก็คือจะใส่สีให้ข้อความ จะใส่สีให้กับเซลล์นั้นๆนะคะ เมื่อเซลล์นั้นๆเนี่ยมีข้อมูลเป็นไปตามเงื่อนไขที่เราได้กำหนดเอาไว้นะคะ เมื่อไหร่ที่เราจะใช้ conditional formatting นะคะ เรามักจะใช้ conditional formatting เมื่อเราต้องการค้นหาข้อมูลตามเงื่อนไขที่เรากำหนด หรือว่าเวลาที่เรา present นำเสนอข้อมูลเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ข้อมูลที่เราต้องการเน้นต้องการไฮไลท์เนี่ยเด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการนำเสนอนักเรียนในห้องนี้นะคะ ที่มีคะแนนรวมในช่องนี้นะคะ ที่มีคะแนนรวมมากกว่า แปดสิบ คะแนน ลองมาเริ่มใช้ conditional formatting กันเลยนะคะ วิธีการใช้นะคะ ให้ไฮไลท์ข้อมูลที่เราต้องการจะทำการสำรวจก่อน ข้อมูลที่เราจะต้องทำการจัดรูปแบบก็ไฮไลท์ทั้งหมดเลยนะคะ ในช่องของคะแนนรวม ก็มาคลิกที่คะแนนช่องบนสุดนะคะ กด Control Shift นะคะ แล้วกดปุ่มลูกศรลงนะคะ มันจะทำการไฮไลท์ข้อมูลทั้งแถวเลยนะคะ อ่า ทั้งคอลัมน์เลยนะคะ หลังจากนั้นให้มาที่แท็บ Home นะคะ แล้วมาที่ Conditional Formatting นะคะ คลิกที่ Conditional Formatting นะคะ แล้วไปที่ Highlight Cells Rule นะคะ แล้วมาที่ Greater than นะคะ ก็หมายความว่าให้ไฮไลท์เซลล์ที่มีข้อมูล ให้ไฮไลท์เซลล์ที่ข้อมูลในเซลล์นั้นๆเนี่ยมีค่ามากกว่า อ่ะแล้วคลิกที่ greater than แล้วเรามากำหนดค่าของข้อมูลที่เราต้องการให้มากกว่า ก็คือเราอยากดูข้อมูลที่มีค่ามากกว่า แปดสิบ เราก็ใส่ แปดสิบ ลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราจะจัดรูปแบบเซลล์ให้เป็นอย่างไรสำหรับเซลล์ที่มีข้อมูลมากกว่า แปดสิบ เราก็อาจจะกำหนดเองก็ได้ ถ้าอยากกำหนดเองให้มาที่ custom format ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าจะเลือกการ format ที่มีอยู่เดิมอยู่แล้ว ก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ สมมุติลองใช้ของเดิมก่อนนะคะ เป็น yellow fill with dark yellow text ก็ได้อะลองเลือก yellow fill แปลว่ามันจะใส่สีเหลืองให้กับเซลล์ที่มีตัวเลขมากกว่า แปดสิบ แล้วกดโอเคนะคะอ่าพอทีนี้เรากดโอเคแล้ว เราลอง scroll เมาส์เลื่อนดูนะคะอ่าคนนี้มีคะแนนมากกว่า แปดสิบ คือคะแนน แปดสิบจุดสี่ ดังนั้นเครื่องก็จะทำการ format เซลล์เซลล์นั้นให้กับเราตามที่เรากำหนดคือ format เป็นสีเหลืองนะคะ ใส่ yellow fill แล้วก็ทำให้ text เป็นสีเหลือง dark yellow นะคะ แล้วก็มีอีก สองคนนี้ด้วย ที่คะแนนมากกว่า แปดสิบ นะคะ ลองมาดูคำสั่งอื่นๆกันบ้างนะคะ วิธีการที่เราจะเคลียร์หรือว่าต้องการที่จะยกเลิกนะคะกฎที่เราเงื่อนไขที่เราสร้างขึ้นมาให้ format เนี่ย วิธีการก็คือให้ไฮไลท์นะคะ Control Shift นะคะกดเครื่องหมายลงนะคะ หลังจากนั้นมาที่ conditional formatting นะคะ แล้วมาที่ clear rules ตรงนี้นะคะ clear rules ก็คือเป็นการยกเลิกเงื่อนไข หรือกฎที่เรากำหนดขึ้นมาเมื่อกี้ เมื่อกี้กฎที่เรากำหนดขึ้นก็คือ ให้ไฮไลท์เซลล์ที่มีค่ามากกว่า แปดสิบ เราจะยกเลิกก็ clear rules from selected cell สีเหลืองนะคะ ที่เราเคย format cell ไว้เนี่ยก็จะหายไป เพราะว่าเรายกเลิกเงื่อนไขไปแล้ว ลองมาดูคำสั่งอื่นๆบ้างนะคะ ตัวอย่างคำสั่งอื่นๆ สมมุติว่าเราจะหานักเรียนนะคะที่ได้เกรด สี่ทำยังไง ก็เอาไม่เอาเกรดสี่ละกัน เดี๋ยวมันจะซ้ำกับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ up เราจะหานักเรียนที่ได้เกรด สองจุดห้า ละกันนะคะ อ่ะ ก็ไฮไลท์นะคะ หลังจากนั้นให้มาที่ conditional formatting นะคะ แล้วมา highlight cell rules นะคะ แล้วเลือก equal to นะคะ เพราะฉะนั้นคำสั่งเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลย greater than ก็คือมากกว่าที่เราเคยใช้ไปแล้ว เมื่อกี้ที่เราใช้คือมากกว่า แปดสิบ less than น้อยกว่า between ก็คือมีค่าอยู่ระหว่าง equal to ก็คือมีค่าเท่ากับ text that contains หมายความว่าให้หาให้หาเซลล์ที่บรรจุตัวอักษร ตามที่เรากำหนดไว้ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับวันที่นะคะ ให้หาเซลล์ที่มีวันที่ตามที่กำหนด หรือว่าอันนี้ก็จะเป็นให้หาข้อมูลที่ซ้ำกัน หรืออาจจะเลือกให้หาข้อมูลที่ unique คือที่แตกต่างกันก็ได้ โอเค ไปที่ conditional formatting ใหม่นะคะ หลังจากนั้นมาเลือก equal to นะคะ แล้วเมื่อกี้เราบอกว่าเราจะหานักเรียนที่มีเกรดเท่ากับ สองจุดห้า เราก็พิมพ์ สองจุดห้า ลงไป แล้วให้กำหนด format คราวนี้เราลองมากำหนดรูปแบบของเซลล์เองนะคะ ก็มาที่ custom format นะคะ หลังจากนั้นก็เลือกก็ได้ว่าเราจะใส่สีให้เป็นสีอะไร สมมติว่า สองจุดห้า เกรด สองจุดห้า อ่ะ ใส่ให้เป็นสีฟ้าละกัน ก็เลือกสีฟ้า แล้วอยากเปลี่ยนสีตัวอักษรด้วย เปลี่ยนสีตัวอักษรให้เป็นสีฟ้าเข้มทำยังไง ก็มาที่ฟอนต์ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาที่ color นะคะ แล้วเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มก็ได้อันนี้ หลังจากนั้นให้กดโอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่ากดโอเคอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราก็จะเห็นว่านักเรียนที่มีเกรดเป็น สองจุดห้า เนี่ย ก็จะถูกใส่สีพื้นหลังเป็นสีฟ้าแล้ว แล้วก็ตัวอักษรก็เป็นสีฟ้าเข้มด้วย มีคนเดียวหรือเปล่า อ่ะ ลอง scroll mouse ขึ้นไปดู มีอีกหนึ่งคน มีอีกสองคน แล้วก็มีข้างบนนี้ด้วย เพราะฉะนั้นก็จะหาให้เลยว่า ค่าของเซลล์ที่เป็นค่า สองจุดห้า เนี่ยมีอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ โดยการใส่สีฟ้า และเปลี่ยนตัวสีตัวอักษรเป็นสีฟ้าเข้มนั่นเอง นอกจากนี้แล้วมีอะไรอีก เราสามารถหานักเรียนที่ได้คะแนน top สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ หรือว่านักเรียนที่ได้คะแนนมากกว่า average มากกว่าค่าเฉลี่ยก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดู หานักเรียนที่ได้คะแนน test หนึ่ง การสอบครั้งแรก การสอบใหญ่ครั้งแรกเนี่ยมากกว่าค่าเฉลี่ย มีใครบ้าง ก็ไฮไลท์นะคะ แล้วมาที่ conditional formatting นะคะ แล้วมาที่ top bottom rules นะคะ แล้วไปคลิกที่ above average above ก็แปลว่าเหนือนะคะ above average ก็คือเหนือค่าเฉลี่ย มีใครบ้าง ถ้าเราต้องการหานักเรียนที่ได้คะแนนต่ำกว่าค่าเฉลี่ย มีใครบ้างก็กด below average นะคะ ในที่นี้เอาเป็น above average ก็คลิกไปค่ะ แล้วก็เลือกว่าจะให้ format cell แบบไหน เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเกิดต้องการ format เองก็ไปที่ custom format ถ้าเกิดว่าออยากเลือกอะไรที่มีอยู่เดิมอยู่แล้ว ก็เลือกได้เลยนะคะ อันนี้ลองให้เป็นสีเขียวนะคะ คลิกโอเคนะคะ ก็จะได้นักเรียนที่ได้คะแนนเกินค่าเฉลี่ยนะคะ ก็จะถูกไฮไลท์ออกมาแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถสร้าง Data Bar ก็ได้นะคะ Data Bar ก็คือจะเป็นการใส่สีให้กับเซลล์นั้นๆ ตามค่าของตัวเลขที่อยู่ในเซลล์ เรามาลองดูตัวอย่างกันเลยนะคะ สมมุติว่าเรามาดูที่คะแนนรวมนะคะไฮไลท์ไฮไลท์เซลล์คะแนนรวมทั้งหมดนะคะ คลิกที่เซลล์บนสุดนะคะ Control Shift แล้วกดเครื่องหมายลงนะคะ หลังจากนั้นมาที่ Conditional Formatting นะคะ แล้วมาที่ Data Bars นะคะ แล้วเราจะใส่สีให้กับบาร์นั้นๆนะคะ เราก็เลือกก็ได้ว่าจะเอาสีอะไรนะคะ เริ่มจะเห็นความเปลี่ยนแปลง สมมุติเอาเป็นสีฟ้านะคะ light blue data bar พอเราคลิกที่สีเนี่ย เราก็จะเห็นว่าคะแนนที่น้อยจะมีบาร์หรือว่ามีแท่งที่ต่ำกว่าคะแนนที่สูง เพราะฉะนั้นการใช้คำสั่งนี้นะคะ จะเป็นการดูค่าของข้อมูลได้แบบคร่าวๆนะคะ ว่าค่าของข้อมูลมากหรือน้อยขนาดไหน โดยดูจากสีนะคะ ความยาวของแท่งสีนั่นเอง อันนี้ก็เป็นคำสั่ง conditional format ในส่วนของ data bar นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมี color scale ด้วยนะคะ color scale ต่างกับ data bar ยังไงนะคะ ลองดูใหม่นะคะ highlight นะคะ มาที่ conditional formatting นะคะ มาที่ color scale นะคะ แล้วเลือก scale ที่เราต้องการนะคะ อันนี้พอมัน scale ทับกันมันดู ไม่สวยถูกไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นเราไป clear rules ก่อน วิธีการ clear rules สอนไปแล้ว มาที่ clear rules แล้วมาที่ clear rules from selected cell อ่ะ data bar ก็จะหายไป ไปที่เดิม conditional formatting ไปที่ color scale และเลือก scale ตามที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ scale ไล่จากอะไร ค่ามากจะเป็นสีขาว ค่าน้อยจะเป็นสีแดงเข้ม เพราะฉะนั้นก็ไล่จากสีขาวไปจนสีแดงเข้ม หรือว่าเราจะทำกลับกันก็ได้ ก็คือเลือกอันนี้ ไล่จากค่ามากจะเป็นสีแดงเข้ม ค่าน้อยจะเป็นสีขาวเลย ถ้าเราคลิกที่อันนี้ เราก็จะเห็นว่าสีสันเนี่ยถูกใส่ให้กับเซลล์นั้นๆ ตามค่าของตัวเลขในเซลล์ ค่ายิ่งมาก สีแดงก็จะยิ่งเข้มขึ้นเรื่อยๆ โอเค อันนี้ก็คือ color scale นอกจากนี้มีอะไรอีกบ้าง อ่ะ ขอกด control Z เพื่อ undo ไปก่อนนะคะ อ่ะ เอาสีออก กด control Z มีอะไรอีกบ้างนะคะ ก็มีการใส่ไอคอนก็ได้ ลองมาดูตัวอย่างสุดท้ายนะคะ การใส่ไอคอนทำเหมือนเดิมนะคะ ไฮไลท์นะคะ หลังจากนั้นนะคะ มาที่ conditional formatting นะคะ มาที่ icon set นะคะ icon set เนี่ยหมายความว่าข้อมูลจะถูกแบ่งเป็นกลุ่มๆนะคะ อย่างในที่นี้มีไอคอนสามไอคอนนะคะ ก็จะถูกแบ่งเป็นสามกลุ่มนั่นเอง ถ้ามีห้าตัวก็แบ่งเป็นห้ากลุ่ม อ่ะ ลองมาลองใช้ อ่า อันแรกก็ได้นะคะ พอเราคลิกไปที่ไอคอนแล้วเนี่ย เราก็จะพบว่ามันจะมีลูกศรนะคะ สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีแดงนะคะ สีเขียวก็คือเป็นอยู่ในกลุ่มของตัวเลข อ่า ข้ออยู่ในกลุ่มของเซลล์ที่มีค่าของตัวเลขเนี่ยสูงนะคะ สีเหลืองก็คืออยู่ในกลุ่มที่สอง กลุ่มปานกลางนะคะ สีแดงก็คือกลุ่มที่มีค่าของข้อมูลน้อยนะคะ เนี่ย สี่สิบ กว่า ห้าสิบ กว่า สี่สิบ กว่า ทีนี้ประโยชน์เพิ่มเติมของการใส่ไอคอนคืออะไร ก็คือว่าสมมติว่าอันนี้นะคะ เป็นข้อมูลที่มักจะเป็นความลับนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเป็นข้อมูลเงินเดือนนะคะ เวลาเรานำเสนอนำเสนอข้อมูลที่เราไม่ต้องการที่จะเปิดเผยคะแนนดิบ หรือว่าเงินเดือนดิบนะคะ เราก็สามารถ hide ตัวเลขนี้ออกไปได้ ก็คือสามารถซ่อนตัวเลขนี้ได้ แล้วโชว์เพียงแค่ไอคอนก็ได้ เพื่อให้เรารู้ range ของข้อมูลคร่าวๆว่าตกอยู่ใน range ไหน ตกอยู่ใน range น้อยปานกลางหรือว่ามากนะคะ วิธีการก็คือเราไฮไลท์ข้อมูลค่ะ แล้วมาที่ conditional formatting นะคะ มาที่ manage rules นะคะ ก็คือเป็นการจัดการเงื่อนไขที่กำหนดนะคะ หลังจากนั้นให้คลิกแล้วมาที่ edit rule นะคะ ในส่วนของ edit rule นะคะ จะมีส่วนนี้นะคะ คือ show icon only นะคะ ก็คือจะโชว์เพียงแค่ไอคอน เพียงแค่ลูกศรเท่านั้นจะไม่โชว์ข้อความในเซลล์นะคะ โอเค อ่ะ ลองกดโอเคไปนะคะ แล้วกดโอเคอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะเห็นว่าค่าของตัวเลขในเซลล์เนี่ยได้หายไปแล้วนะคะ ก็จะปรากฏเพียงแค่ไอคอนเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำการใช้ conditional formatting เบื้องต้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ